คือเราเดินมาไกลมากนะคะ นี่ร้านมาม่า นี่ร้านใส่เข้าไปแล้ว เรียบร้อย
ตามมาดูเอดาส่องการ์ดในถุง SUNSUxBus กัน
ต้องส่องเหรอ
ใช่ พี่เนกมีแล้ว
เน็ก rare ไหม rare เหรอ แสดงว่าอยู่นี่ rare rare หมดเลยเหรอ ไม่รู้
แล้วเอดาก็เลือกแล้วก็ส่องเลือกแล้วก็ส่องอยู่อย่างเงี้ย ในถุงนี้จะเป็นการ์ด rare ไหมนะ
นี่ไม่แลแต่
แต่ซ้ำ
สาม
<laughs> ใครใคร ใครอ่ะ พี่พีมเหรออ๋อ
อ้าว แล้วถุงที่คิดว่าจะเป็น rare เนี่ยจะ rare ไหมนะ
พี่เนกเข้า
ไหนได้ซ้ำ
ดูทำหน้าสิ ถึงจะได้ rare ก็ไม่ค่อยดีใจ เพราะว่าซ้ำนั่นเอง
พอแล้วนะ
ไม่พอ
เอาก็มันหมดแล้วไม่มีอันไหนแล้วไม่ใช่หรอ
ก็จะซื้อได้อีกนี่
โอ้ ได้อีกเหรอ